แก้ปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์ในแฟลชไดรฟ์นะครับ บางทีเราเอาแฟลชไดรฟ์ไปก๊อปงานแล้วเอามาเสียบกับเครื่องเรานะ พอเราเสียบเข้าไปเฮ้ยงานมันหายอะงานมันไม่มีในแฟลชไดรฟ์นะมันหายไปไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหากันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัว Computer ของเรานะ จากนั้นนะครับ ให้เรามากดที่คีย์บอร์ดตามนี้นะครับ กดปุ่ม Windows นะครับ ปุ่มนี้นะ แล้วก็ปุ่ม R นะครับ แล้วก็ตัว R นะ นี่นะครับ กดแบบนี้นะ Windows แล้วก็ R ครับ จากนั้นเขาจะเด้งมาหน้าต่างแบบนี้นะ ให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์คำว่า cmd จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นเขาจะมาที่หน้า Command Prompt ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะให้เราดูนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ของเราเป็นไดรฟ์ไหนนะผมจะเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ค้างไว้หน้านี้ก่อนนะ จากนั้นเปิด My Computer ขึ้นมาครับ ให้เรามาดูก่อนว่าแฟลชไดรฟ์ของเราคือไดรฟ์ไหนนะ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ของผมคือไดรฟ์ F นะครับ ดูข้างหลังนะ บางคนอาจจะเป็นไดรฟ์ G ไดรฟ์ A อะไรก็ช่าง เราก็ดูไว้ว่าของเราเป็นไดรฟ์ไหนให้จำไว้นะครับ อันนี้คืองานของผมนะ เห็นไหมมันหายไปมันจะมีแค่นี้นะครับ คือไดรฟ์ F นะ ของผมคือไดรฟ์ F นะครับ จากนั้นให้เราคลิกตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ของผมเป็นไดรฟ์ F ผมก็จะพิมพ์นะครับ F แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมาย colon นะครับ แบบนี้นะ อยู่ตรงปุ่มวอแหวนนะครับ พิมพ์ตามนี้แล้วกด enter ครับ พอกด enter เขาจะมาหน้านี้นะครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับ A T T นะครับ R I B นะครับ พิมพ์ตามนี้นะเห็นไหมครับ จากนั้นเว้นวรรคนะครับ หรือเคาะนะหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นพิมพ์นะครับ ขีดครับ ขีดนะ แล้วก็ S ครับเคาะหนึ่งครั้งครับ ขีดครับ แล้วก็ H ครับผมเคาะหนึ่งครั้งครับ ขีดครับ A ครับ แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งครับ ขีดครับ แล้วก็ R ครับ เคาะอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ slash นะครับ จากนั้นนะครับแล้วกด D นะครับ เห็นไหมแล้วก็เคาะหนึ่งครั้งครับ slash นะครับ แล้วก็ S นะครับ นี่พิมพ์ตามนี้นะ เห็นไหมครับ จากนั้นกด enter ครับ พอเรากด enter รอสักครู่นะครับ เห็นไหมคราวนี้งานจะขึ้นมาแล้ว งานที่โดนซ่อนไว้เห็นไหมครับ พวกเพลงต่างๆจะขึ้นมาแล้วนะ เรารอก่อนนะครับ รอให้เครื่องหมายแบบนี้ขึ้นมานะ เห็นไหม จากนั้นเราจะมีงานแบบนี้ขึ้นมา งานที่โดนซ่อนไว้จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะ ถ้างานของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้คัดลอกงานของเรานะครับ ออกจากแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ให้คัดลอกงานออกจากแฟลชไดรฟ์เอาไปเก็บไว้ใน Computer ของเรา หรือเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ format นะครับ format ไดรฟ์ของเราหรือลบไดรฟ์ตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ทำการ format นะครับ แล้วก็กด start นะครับ format ได้เลยนะ ลบไดรฟ์ตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่ามันมีไวรัสอ่ะเราก็ format ทิ้งได้เลย แต่อย่าลืมนะครับ เราก็เอางานออกมาก่อนนะ เพราะว่างานเนี่ยนะครับมันมาแล้วเราก็คัดลอกออกก่อนแล้วก็ format หรือลบทิ้งได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันไวรัสนะทำตามขั้นตอนนี้ได้ง่าย ๆนะครับ